ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย และพระเดชพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ด้วยความเคารพอย่างสูง สำหรับรายการส่องพระส่องธรรมนำสุขวันนี้ ขอนำเสนอ พระ ผงสมเด็จ หลวงพ่อโตพรหมรังสี ที่ หลวงพ่อโตท่านได้ สร้างเอาไว้ องค์นี้จะเป็น พระผง สมเด็จ พิมพ์ฐานคู่นะ จะเห็นว่าฐานจะมีอยู่สองเส้นไม่ปลายจะไม่ชนกัน นะพิมพ์ฐานคู่ แล้วก็ ลักษณะ ที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนมากนะ ทางด้านขวาของ ตัวเรานี้หรือว่าทางด้านซ้ายขององค์พระนี้จะตัดชิดนะส่วนด้านนี้ก็จะตัดห่างลงมานะแล้วก็พระองค์นี้ ฟอร์ม จะไม่ลึกนักนะ จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่า หนึ่ง บางทีลักเนี่ยอาจจะ มีความนูนขึ้นมาในระดับหนึ่ง และบวกกับ องค์พระ ที่มีส่วนนูนขึ้นมานั้นก็ได้สึกหรอลงไปบ้าง และ บวกกับ การที่พระนี้ได้ถูกล้างลักออกไปบางส่วนมันจะทำให้การขัดออกนั้น ลดความคมชัดลงไปในระดับหนึ่ง แต่ว่าพระองค์นี้ ก็ยังมีความสวยสดงดงามตามธรรมชาติมีมวลสาร ชัดเจนนะไม่ว่าจะเป็นเม็ดดำ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดขาว นะไม่ว่าจะเป็นเม็ดแดง นะ ส่วนตรงนี้ก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเพราะว่าเรา ใช้ กล้องมือถือ ใช้กล้องมือถือในการที่ถ่ายทำ แต่ถ้าเรา มองด้วยกล้อง 10x หรือ กล้องที่มีความขยายสูงกว่านี้ก็จะเห็นชัดเจน ส่วนด้านหลังก็จะเป็นลักษณะ เรียบแต่ว่ามีความ ยุบย่นย่อแล้วก็มีการแตกลายงาไปตามธรรมชาติ ด้านข้างก็จะมีลักษณะ ที่ เป็นธรรมชาติของ พระสมเด็จที่มีความเก่าตามอายุไข ซุ้มด้านซ้ายมือเราก็จะเอียงเล็กน้อย นะจะเห็นว่าช่องว่างตรงนี้จะกว้างกว่าตรงนี้ นะ แล้วก็ ในส่วนของ พระองค์นี้ นะก็จะ มีความบิดนะ บ้างไม่ถึงกับตรงเป๊ะก็จะมีความบิดบ้างแล้วก็ไม่หนามาก ดังนั้นแล้ว เมื่อพระไม่หนาเนี่ยการบิดตัว ก็จะเป็นเรื่องธรรมชาตินะ เพราะว่าการที่จะงัดขึ้นมาจากพิมพ์ก็ดีหรือการที่จะโดนความร้อนที่แห้งไปโดยธรรมชาติที่ไม่เสมอกันก็จะสามารถทำให้พระนั้น ไม่ตรงเป๊ะซะทีเดียวนะก็จะเกิดการบิดตัว สำหรับ หลักธรรมนะ ช่วง ส่องธรรมนำสุขนั้น สมเด็จโตท่าน เคยพูดเอาไว้ว่า ลูกเอ๋ย เมื่อบุญเจ้าไม่ได้ทำ เจ้าจะไปขอเบิกบุญ หรือจะไปขอโชคลาภจากเทพเจ้าองค์ไหนนั้น มันก็ไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ไม่มีใครบันดาลให้เจ้าได้ แต่ถ้าเจ้าทำบุญเอาไว้ให้ทานเอาไว้ ไม่ว่าเทพเจ้าองค์ไหน ก็ไม่สามารถที่จะหยุดลาภผลเงินทองความมั่งคั่งร่ำรวยความสุขความเจริญของเจ้าได้ ด้วยประการฉะนี้แล